เฮ้ยทำอะไร ทำอะไร
โคตร
โหด อุ้ย อุ้ย โหด อุ้ย โหดจัด อย่างเลือดนก เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อาคา เอ อาร์ กระโปงหมาใช่ไหม
<laughs>
อะไรอะเขาอะ
โอ้เนี่ย อาคา โอ้มันดังแบบนุ่งน่วงอะ โหด นี่ท่ออะไร P อะไรอะ
ไม่รู้
ไม่รู้อะภาษาอังกฤษอะอะไร S อะไร T S อะไร โอ้ย เอ อาร์ โหด เฮ้ยเอานู่นนี่คัน
ไม่ใช่
ทะเบียนร้อยอะ
เอออะไรของพ่อ
<laughs> อุ้ย โอ้ คอโต นี่อันนี้คอโต
คอไทยที
คอโต
คอโต
ปากกว่าเลอะเลย โหด
โหดป่ะ โหดคันนี้ล้มไปนู่นปุ๊บโดมิโนโฟกันเนะเลย โหด
<laughs> เละเทะเลยโหด
คันนั้นจัด ซี บี อาร์ ไปหกคันห้าคัน
เออ
วันนี้ก็จัด ซี บี ไปอีกสามคันสำหรับโฉมใหม่ที่ไม่มีใครเหมือนโฉมนี้เรียกว่าโฉม
เออ โสม
ล่าสุดดูไฟหน้า ไฟหน้า Predator แอล อี ดี
อืม
ไฟท้ายมัสแตงฟอร์ดมัสแตง
ดู
กึบกึบงานี่นี่ เอ
อืม
อ
อัดแตง
จัดไปปีสิบเก้า สีสองสีแดงสองคันนี้ปีสิบแปดนะ ราคาเท่ากันเลยจัดไปเลยเพราะว่ารู้ว่าทำไมถึงเอาเอาเราทำราคาใกล้เข้ากันใกล้เคียงกันเพราะว่าเดี๋ยวงงจำไม่ได้
อืม อ่าทำไม ใช่
นะคันนี้เป็นแดงประมาณนี้ไอแดงเลือดอะไร
แดงเลือดนก
แดงเลือดนก
อืม
อันนี้แดงเลือดนกนะ
อืม
โหสวยๆเลยนะ นี่ยังไม่ได้ล้างเลย
อันนี้ท่ออะไรไม่รู้นะ
โห
เพื่อนดูนะ
รถสี่สูบก็หลุดท่ออะไรมันก็
อืม ดัง
ดังเพราะอยู่แล้วอะ
ใช่
คนไทยชอบอะ ซี บี อะ
อืม
นี่เขาเรียกว่าผมที่พัฒนามาจาก Super Four ทำไมก่อน Super Four ก็สี่สูบอย่างนี้นะ
ใช่ โอ้เมื่อก่อนไงครับหัวโบเทจัด
นี่แหละ Super Four Super Four แปลงร่าง modify ใหม่ถ้าเยอะเดี๋ยวต้องล้างเลยนะเดี๋ยวลูกค้ามาดูแล้วจะ
อื ม เออต้องให้เนียนต้องให้เนียน
ฝุ่นเฟิ่นเกาะเลยเนี่ย
ให้แวบให้แวบ
แวบหน่อย
อืม
สวยนะอันนี้
สวย
อันนี้ก็ยางใหม่
อืม
ทอดทอด
เนี่ยดู ดูดอกเลย
อืม
โอ้อีดอก
พอการล้มกลางนี่ก็ล้มเต็มใจกันล้ม
นี่
การล้มของจริงนะ
ลงไปเครื่องไม่เป็นอะไรแน่นอน
แล้วก็ไม่มีอะไรมากอันนี้
อืม
ดูไม้ดูไม้เราวัดกันสวยแล้วต้องวัดกันที่ไม้โอ้หมื่นสอง อืม
อืม
อยู่หมื่นสองคันนี้น้ำเงินปีสิบเก้า คันนี้ได้กันสวัสดิ์ วาย เอส เอส
อ่า
แล้วก็ท่ออาคาบวิก คอโตอีกแล้ว
อันนี้ท่ออาคา
อืม แล้วก็การล้มแบบไม่ค่อยเต็มใจ
ใช่
แต่สวยดีนะ
ใช่เขามีสไตล์ของเขา
อืมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องล้างเลยนะ
อืม ใช่
ฝุ่นเยอะเลยเนี่ย รถเราต้องดูแลให้วับดิลูกค้ามามันจะแต่เครื่องเรานี่รถเราดียากนะเครื่องเนี่ยจอดนะไม่มีรั่วไม่มีเยิ้ม
อืม เออ ใช่ อืม
ไม่มีรอยน้ำมงน้ำมันออกเลยเนี่ยดูดิ
ใช่ เนี่ยดูดิ
เรานี่ของจริงนะนี่เป็นฮาร์เลย์แต่ตัวคาบุงคาบูนี่โอ้โหไล่เป็น
อืม ไล่
ไล่ไปทะเลเลย
ไล่นองเลย
นะ
ไม่เท่าไหร่มาลูกเออ
ทะเลน้ำเลือดเลยแหละ ถ้า ซี บี ดียากรถหนึ่งรถปีใหม่มันไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกประกงประเก็นเครื่องเครื่องใครจะไปแกะทำไมล่ะหกห้าศูนย์จะไปโมทำไม
เออ เออ ใช่ ใช่
จริงป่ะหกเก้าศูนย์โมไปหนึ่งพันอ้าวสู้เอาหกห้าศูนย์โมไปหนึ่งพันสู้ไปซื้อตัวพันเลยไม่ดีป่ะหรอจริงป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
บ้า บ้า
ไม่ใช่อันที่ทิปอันนี้ทิปอันนี้ทิปอันนี้ทิปใจเย็น
บ้าไม่ใช่แล้วทิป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  ทิป
ถ้าพันซี่นี่หลอกเกินไปขี้โมแล้วอันนี้ขี้โมแล้ว
อ๋อ
หมื่นสามโอ้ย กันสะบัดวาย
พอดีพอดี
เอส เอส โหดจัด
อืม ก็คันนี้ไม่สิสวย
ยางไม่ไหม้ปีสิบเก้า มามาคันนี้คันนี้นี่คันนี้โหดอันนี้ปั๊มปั๊มลอยปั๊มลอยเออ
มาคันนี้ดีกว่า
นี่ถ้าถ้าถ้าเปลี่ยนชื่อได้มาให้มันนะให้มันอยู่ข้างล่างเรียกอะไรวะ
ปั๊มอะไร
ปั๊มล่าง
ปั๊มล้าง
อันนั้นแดงเลือดนกอันนี้แดงอะไรวะ
ใช่ แดงอะไร
แดงเลือดชั่ว
<laughs>
<laughs> แล้วก็มีบอกวัดไอ้นี่ด้วย
วัดอะไร
แบตเตอรี่นี่ยังไง
วัดแบตเตอรี่ นี่
ถ้าต่ำกว่าสิบเอ็ดต่ำกว่าสิบนี่อาจจะสตาร์ทไม่ติดนี่ไฟโชว์
อ่า ไฟน้ำมันโชว์
ตอนนั้นมันโชว์ไม่ใช่กระพริบกระพริบ
<laughs> ดูไหม
เสียงเตือนให้เข้าเชลวีพาวเวอร์ในตัวพัดอีกแล้ว
อ่า
หมายเท่าไหร่ดูซิดูซิ อืมอ่าหมื่นโอ้หมื่นเก้า
กดผิดหรือเปล่า เออ
หมื่นเก้าหมื่นอ่าหมื่นสอง
อืม
หมื่นหกใช่ไหม
ใช่
โอ้ยโหด
แล้วก็มีนี่ ไฟเลี้ยว
มีอะไรกัน ไฟเลี้ยว
ตั้งเป็นเหมือนกันคลิปทอง
อืมไฟเลี้ยวเล็ก
กันล้ม
เออ
น็อตเนิร์ดดู
ยึดกองโคยึดอ่าโชค
อื ม แคปบ้าคาร์บอน
กันล้มนี่อันนี้กันสไลด์
อืม
โห นึกว่านึกว่ากงจักรลงล้อนาจาโอ้โหเป็นไงดูกันล้มล้มล้ม
อืม ใช่ อันนี้กันอะไร
กัน กันเต็มที่
อันนี้กันอะไร
ฮะ
กันกันอะไร
อันนี้อะไรวะไม่รู้
กันมาถาม
ฮะ
กันมาถาม
ใครถามอ่ะ
กันมาถาม
แต่ถ้าไม่
ว่าอะไร
ถ้าไม่ถาม มุกนี้ไม่ดีนะมุกมุกมุกเสียงจีนะเบิร์ดนะ
เด็กเตี้ย
นี่ถ้าไม่ไม่รู้จักกันโดนกระทืบนะบอกเลยนะ มุกนี้นะอย่า
อย่าไปเล่นเทเลอร์ทลาไปเล่นไม่ได้นะ
อย่าไปเล่น มุกนี้โดนเพื่อนแซวแน่ เองอะโดนแน่พอเบิร์ดพูดจาไม่ดีผมทืบนะ
โดนแน่ อ๋อ
แต่ถ้าใครกล้ากระทืบเองนี้ครับว่าเขาเขาคงเก้าอ่ะมีค่าคนเดียวที่กล้ากระทืบเองเลย
เออ เออ
ว่าค่าโหด
เฮ้ยนี่อะไรวะ เฮ้ย
กันข้อขาด
เนี่ย
เออเฮ้ยเพิ่งเจอเพิ่งเคยเจอเนี่ย
เฮ้ยเออ เนี่ยไล่คันนะไม่เคยเจอ
เฮ้ย
อ้าวดูคันนี้ก็ไม่มี
อันนี้มี
คันนี้ก็ไม่มี
มันมีทำไมจะไม่มีนี่ไง
ไหนอ่ะ อ๋อ
มีอ๋อนี่เป็นพลาสติก
อ๋อ
อ๋อของเดิมเป็นพลาสติกอันนี้อ๋อ
โอ้ โอ
เออดีเว้ย
้ โหแล้วไม่มีฝาครอบไอ้สเตอร์หน้าด้วยแซกใช่ป่ะเนี่ย
เวลา เหรอ สวยว่ะเฮ้ยคันนี้เต็มคันนี้เต็ม
โอ้
ชุดสายถัก นี่สายถัก
อืม
โอ้ คันนี้เราขอไม่ขี่ให้ดูนะว่าขี่ไม่ไหวสามคัน
ใช่
แย่ แต่บอกเลยว่า
นี่ คาร์บอนโซเขียว
แต่คันนี้มีชิวคันเดียว
ใช่
ชิวหัวเนี่ยไอไอเรื่องอะไรเนี่ยไอแอมโกบอะหัวเหมือนเลยอะเคยเคยดูอะไอแอมโกดไอโกโกบที่อะไรนะที่มันพูดอะในหนังอะ
เหมือนอะไรนะ อืม
หนังฮอลลีวูดอะ
โกดเหรอ
เออไอแอมโกดผมพูดแบบที่เป็นตัวต้นไม้อะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วมาเวลมาเวลมาเวล
หัวเหมือนเลยอะ เออเออเออเนี่ย
มาเวล
สองคันนี้ไม่มีเจ้าของเก่านะไม่มีตังค์
เออ <laughs>
ไม่มีชิว
เออ
มันก็ได้แบบเด็ดไอเด็ดไอด้วนนะ
เออ
อันนี้มันก็
คนละสไตล์กันนะ
แต่อันนี้มีไม่มีมีข้าวกันแล้ว มีไปทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้เอออ่าเพื่อนครับคนไหนสนใจนะ
กันอะไรไม่ได้ <laughs> อ่ะ
คันนี้อ่าคันนี้หนึ่งแสนนะปีสิบแปดหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
อ่ะ
อ่าคันนี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
อ่ะ
คันนี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
อ่ะ
อ่าคันนี้แพงไปสี่พันเพราะว่าคันนี้ทุนมาแรงนิดนึงอ่า
ใช่ อ่า ต้องเข้าใจกันตรงนี้ด้วย
ร้านอื่นที่อื่นเนี่ยขายกันหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเก้าเก้านะบางคันนี่ยังขายสองแสนห้าพันเลย
อืม
เราขายหนึ่งเจ็ดห้า
อืม อืม
มีไหน
ใช่
ที่ Sax วัยรุ่นทำกินใครสนใจเสื้อ
นะ
Sax วัยรุ่นกินโหดๆแบบนี้ วันนี้ใส่ไซส์ L มานะให้เพื่อนดูนะครับสติกเกอร์ข้างหลัง
อ่า
เสื้อเขาเรียกว่าท่าจูติวาร์ปนะใส่สบายๆนิ่มๆนะครับตัวสามร้อยเก้าสิบนะครับ
ผ้าจุติวับอืม ใช่
สนใจ add ไลน์แล้วทักข้อความมาได้เลยนะครับ
ใช่
ถ้าคุณไม่มีตังค์ซื้อรถคุณซื้อเสื้อไปก่อนนะครับเพื่อเป็นการอุดหนุนนะครับสนใจโทร
เออ ใช่
ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก สี่ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ